คันหูทีไรแต่เกาทุกที คัน ไม่รู้เป็นอะไร เอาทุเรียนมาปั่นแล้วก็ทา คันสิคันหูข้างใน คันหูทีไร ผมอยากดูโชว์วงนี้มากเลยครับ มากกว่าอีเกิลมาเมืองไทย ใครมีตั๋วบอกผมด้วยนะครับ จะไปดูกันยกวงเลย ขำขำคุณเป็นหนึ่งในสี่ล้านกว่าคลิก คุณยังโพสต์วอลด้วย แล้วคุณก็ไปคอมเมนต์ว่าอุ้ยน่ารักจัง ล่าสุดชุดสีอะไรที่เขาเล่นโชว์
แดงเฮ้ย
ชอบตรงนี้แหละ โอเคครับ